ตาเสียมานานแล้วค่ะ ตาเขาบอด ตาบอดมานานแล้วค่ะ แต่เป็นอะไรสาเหตุจากอะไรไม่รู้นะคะ เพราะว่าพ่อได้มาก็ ตอนแกมาอยู่กับพ่อก็ตาบอดแล้ว ตาบอดข้างหนึ่งอะค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ มาให้อาหารช้างค่ะ ให้อาหารยายคำแพงนะคะ ต้องโยน โยนสับปะรดเนี่ยค่ะ ข้ามคลอง โอ้ยหลุดมือ เนี่ย ร้อนไหมละยายเอ้ย คือมาอยู่กับร่ม กินหญ้าสะเตียนเลยโน่นนะคะน้ำในคลอง มีลูกปลาด้วย กินหญ้าสะเตียนเลย เนี่ยค่ะ พามาหาคุณยายนะคะ อ้าวยาย คุณยายคำแพง ตาเสียข้างนึงนะคะ อ้าว ให้ดูดิ ดูดิ อ้าว เนี่ยให้ดูนะคะ อ้าว ยายตาเสียข้างขวานะคะ ตาเสียมานานแล้วค่ะ ตาเขาบอด ตาบอดมานานแล้วค่ะ แต่เป็นอะไรสาเหตุจากอะไรไม่รู้นะคะ เพราะว่าพ่อได้มาก็ ตอนแกมาอยู่กับพ่อก็ตาบอดแล้ว ตาบอดข้างหนึ่งอะค่ะ มีตาแค่ข้างเดียว ที่ที่สามารถมองได้นะคะ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนมีหญ้าเยอะนะคะ เหมือนทางนู้นแหละค่ะ เห็นไหม ตรงนู้นมีหญ้าด้วย เดี๋ยวตอนเย็นจะ เกี่ยวให้แม่ไพลินนะคะ ทางนู้น หญ้าลำสวยเลย เดี๋ยวตอนเย็นปุ้ยจะเกี่ยว เกี่ยวหญ้าตรงนี้ให้แม่ไพลินกิน แต่ตรงเนี้ย ยายคุณแพง จัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ อยู่ทางนู้น เป็นช้างตกงานค่ะ ช้างตกงานเหมือนกัน เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นช้างตกงานนะคะ นั่งดูช้างกินหญ้า เดี๋ยว จะพามาดูนี่ดิ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูตรงเก็บผัก ดูหญ้าก่อนเนาะ แถวนี้มีไหม แถวนี้จะมี ผักธรรมชาติ เอาไว้กินส้มตำส้มตำ ผักกันจองนะคะ อุ้ยฟืนเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวว่างๆมาเก็บฟืนนะคะเนี่ย ฟืนเยอะมากเลย ประหยัดประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ได้งกนะคะ แค่เราประหยัดค่าใช้จ่าย อุ้ยนี่ไงหญ้าสวยมากเลย เนี่ยค่ะ เห็นหญ้าแล้ว เดี๋ยวจะลงมาเกี่ยวหญ้าตรงนี้ให้ แม่ไพลินนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยสวยสวย เอออากาศก็ไม่ร้อนเนาะ ตรงนี้ร่มไม้ เนี่ยค่ะ พ่อนกบอกว่าให้มาเกี่ยวหญ้าแถวนี้ สวยมากเลยค่ะ ดูดิ เนี่ย มาดูหญ้าไว้ ฝั่งนู้นก็มี นะคะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเกี่ยวดีกว่า ไปเอาเคียวเกี่ยวหญ้ามาเกี่ยวหญ้าก่อนนะคะ อ่า เราก็มาดูผักกันจอง โอ้ยแม่ปุ้ยเลี้ยงช้างด้วยหาของกินไปด้วยเนาะ อันเนี้ยค่ะผักกันจองอุ้ยมีคนเด็ดด้วย เนี่ยค่ะ ตามทางเดินก็มีนะคะ นี่ไงผักกันจองธรรมชาติเอาเอาที่มันเป็นเนี่ยค่ะ ไหนนะ เนี่ยเนี่ย ที่เป็นดอก ปืบ นี่ทางนี้ ต้นหนึ่ง เอาไว้กินส้มตำนะคะ หรือว่ากินกับ กินกับน้ำพริกก็ได้ เนี่ยค่ะ เดินแถวนี้ รกหน่อย รกหน่อย เดี๋ยวดู <laughs> ตกหลุม เอ้าเราจะไปเก็บผักไงวะเนี่ย เราเอาอะไรมาขึงไว้ แล้วก็รอดสิคะ มาเก็บผักค่ะ นี่ ตรงนี้จะเก็บประจำ จะขึงไว้ทำไมเนี่ย เนี่ยค่ะมีแต่เขาเลยเนี่ย นี่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเก็บผักก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องโอปอลแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ